คริสเตียโน่ โรนัลโด้ยิงได้กี่ประตูในชีวิตค้าแข้ง ซูเปอร์สตาร์โปรตุเกสผู้ยิงทะลุเกินกว่า แปดร้อยหกสิบ ประตูในชีวิตค้าแข้ง ส่วนจะยิงให้ทีมไหนไปกี่ประตูบ้างเรารวบรวมสถิติมาไว้ที่นี่ มีคำพูดที่ว่าโรนัลโด้คือสัญลักษณ์ของการทำประตู ซึ่งดาวเตะโปรตุเกสทำผลงานตีคู่สูสีกับลิโอเนล เมสซี่ยอดแนวรุกบาร์เซโลนามาตลอดอาชีพการค้าแข้ง เพื่อบัลลังก์นักเตะที่ดีที่สุดในโลก โดยเขาล้วนทำประตูได้อย่างถล่มทลายไม่ว่าจะค้าแข้งในโปรตุเกส อังกฤษ สเปน หรืออิตาลี รวมประตูของโรนัลโด้ที่ทำประตูให้กับทุกสโมสรทั้งหมด สโมสรกีฬาโปรตุเกสสปอร์ติ้งลิสบอนจำนวน ห้า ประตูใน สามสิบเอ็ด เกม สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประตูใน สามร้อยสี่สิบหก เกม สโมสรเรอัลมาดริดจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ ประตูใน สี่ร้อยสามสิบแปด เกม สโมสรยูเวนตุสจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง ประตูใน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เกม สโมสรอัลนาเซอร์จำนวน สามสิบแปด ประตูใน สี่สิบห้า เกม ทีมชาติโปรตุเกสจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ประตูใน สองร้อยห้า เกม รวมจำนวนการทำประตูทั้งหมดที่โรนัลโด้สร้างสถิติไว้จำนวน แปดร้อยหกสิบเจ็ด ประตูใน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เกม